Cisco คือบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าและบริการด้านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งสินค้าและบริการส่วนใหญ่ของ Cisco นั้น จะถูกพัฒนาขึ้นมาให้เหมาะสมและตอบโจทย์การใช้งานในทุกระดับ ทั้งการใช้งานส่วนตัว บริษัท รวมถึงองค์กรหรือหน่วยงานขนาดใหญ่ โดยให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย และข้อมูลเครือข่ายของ Cisco ทั้งในด้านประสิทธิภาพและเวลาในการแลกเปลี่ยนส่งผ่านข้อมูลต่างๆ ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และช่วยให้กระบวนการทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นสำหรับผู้ที่มีความคิดจะเริ่มต้นกับสายงานทางด้าน Network และ IT Infrastructure การทำความรู้จักกับ Cisco Certificate ในแต่ละ Level โดยเลือกอบรมหรือสอบใบรับรองที่เหมาะสม ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดี เพื่อใช้ในการวางแผนการเรียนรู้และพัฒนาทักษะต่างๆ ที่จำเป็น เพื่อให้คุณได้รับความรู้และเทคนิคที่ครบถ้วน เหมาะสม เพื่อนำสิ่งที่ได้รับไปต่อยอดปรับใช้ในการปฏิบัติงาน และเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ Cisco Certificate ในทุกระดับที่ต้องการได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ถ้าพร้อมแล้วมาทำความรู้จักกับ Cisco Certificate กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเพื่อให้มองเห็นภาพรวมของ Certification Roadmap มากขึ้น ขอแนะนำให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ 6 Track หลักๆ ของ Cisco กันก่อนครับ Track ที่ 1 Enterprise ในส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับภาพรวมของ Network Infrastructure รวมถึงเทคโนโลยีทั้งหมด Track ที่ 2 Data Center ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาพรวมของศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center และ Track ที่ 3 Security การรักษาความปลอดภัยบนระบบเครือข่าย Network Routing Switching Application Web Application Email Firepower Next Gen Firewall และ ISE เป็นต้น Track ที่ 4 Collaboration Track นี้จะเกี่ยวกับระบบ Video Conference Voice Command Video Infrastructure เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันให้มีประสิทธิภาพ เข้าถึงได้ง่าย คล่องตัว รวดเร็วและไร้ขีดจำกัด Track ที่ 5 Service Provider Track นี้จะเกี่ยวกับ Solution การให้บริการและการรักษาความปลอดภัย ที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการปฏิบัติการ และปรับปรุงคุณภาพของระบบงานให้ดียิ่งขึ้น และ Track สุดท้าย DevNet Track สุดท้ายนี้จะเกี่ยวกับ Certification สำหรับฝั่ง Software Development มุ่งเน้นความสามารถทางด้าน Network Programming เพื่อให้สามารถเขียนแอปพลิเคชัน และพัฒนาการประสานรวมกับผลิตภัณฑ์ แพลตฟอร์ม และ API ของ Cisco ในด้านของซอฟต์แวร์ การรักษาความปลอดภัย Cloud ศูนย์ข้อมูล และการทำงานร่วมกันต่างๆ เมื่อทำความเข้าใจถึง 6 Track หลักๆ ของ Cisco กันไปแล้ว ในส่วนต่อไปเราจะอธิบายถึง Cisco Certificate ทั้ง 3 ระดับ เพื่อให้คุณได้เข้าใจ เลือกเรียนหรือสอบใบรับรองตามความเหมาะสมกันได้เลยครับ ระดับที่ 1 Associate Level หลักสูตรและใบรับรองระดับนี้จะประกอบด้วย 2 หลักสูตรสำคัญ นั่นก็คือ CCNA และ DevASC โดย CCNA นั้นถือเป็น cert พื้นฐานที่ได้รับความนิยมอย่างมากในแวดวง IT เพื่อพัฒนาและยืนยันถึงความรู้ความสามารถทางด้านระบบ Network และต่อยอดทักษะที่ได้สู่การสอบใบรับรองในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ ซึ่ง CCNA นั้นมีรายละเอียดซึ่งครอบคลุมความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ Network Security Programmability และ Automation ในขณะที่ DevNet Associate หรือ DevASC จะครอบคลุมความรู้ความเข้าใจในการทำงานพื้นฐานของ API Cisco Platform และการพัฒนาแอปพลิเคชัน Automation และความปลอดภัยที่เกี่ยวข้อง ต่อมาในระดับที่ 2 Professional Level หลักสูตรและใบรับรองในระดับนี้ คุณจำเป็นต้องสอบผ่าน Core Exam ก่อน ซึ่งถือเป็นหลักสูตรบังคับของแต่ละ track จากนั้นเลือกสอบ Concentration Exam ใน track นั้นๆ ตามความสนใจอีกหนึ่งหลักสูตร เมื่อผ่านการรับรองทั้ง Core Exam และ Concentration Exam เรียบร้อยแล้ว ก็เท่ากับว่าคุณคือ Cisco Certified CCNP ในด้านนั้นๆ นั่นเองครับ และในระดับสุดท้าย Expert Level หลักสูตรและใบรับรองระดับ Expert จะเน้นการสอบ Lab Exam โดยมีข้อแม้ว่าผู้ที่สนใจจำเป็นต้องสอบผ่าน Core Exam จากระดับ Professional Level ใน track เดียวกันที่ต้องการในระดับ Expert Level มาก่อน จากนั้นจึงสอบ Lab Exam ใน track ที่ตนเองสนใจ เมื่อผ่านการทดสอบก็จะได้รับการรับรอง Cisco Certified CCIE ในด้านนั้นๆ นั่นเองครับ Cisco Authorized Training ทุกหลักสูตรสอนโดย Certified Trainer ที่สอนเชิงลึกด้วยประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจริงกว่า 10 ปี เพื่อให้คุณได้รับความรู้และเทคนิคที่จำเป็น และเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ Cisco Certificate ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น